สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็จะกำลังจะไปโรงเรียนนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันเปิด On-Site วันแรกของเลขคู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศที่โรงเรียนกันเนาะ
วันนี้น้องพี่ใบเตยก็จะรีบๆหน่อยนะคะทุกคน
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วพี่เตยไปแล้วเดี๋ยวสาย เปิดเรียนวันแรก เนี่ยค่ะป้าป๊าไปส่งนะคะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็กำลังเดินทางไปโรงเรียนแล้ว 7:20แล้วนะคะ จะเจอกันที่โรงเรียน กำลังจะเข้าแถวแล้วนะทุกคน สวัสดีจ้าเพื่อน
ครูนายถามว่ายอมยัง
เย้
ยอมแล้ว
ในที่สุดเราก็ได้เจอเพื่อนสักที เราจะเข้าแถวแล้วแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเจอบนห้องนะ
อะไรวะพี่ โน โน แม่ไม่ยินแต่ว่า
ตอนนี้ขึ้นมาอยู่บนห้องแล้วฮ่า ก็จะไม่เห็น
นี่จ้า On-Site กลุ่มอะไรคะลูก โอเค บ๊ายบาย
ครูไหมคะนี่เราชื่อกับครูดิวไหม
สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ลูกๆอยู่ทางบ้านตื่นกัน2 4 6 8 10 8 9 10 11ประมาณ9คนนะคะประมาณ9คนอาจจะยังไม่ค่อยตื่นแต่เราก็แค่อบรมแค่จันทร์พุธศุกร์ใช่ไหมคะแม่โบ อ่ะลูกๆสวัสดีค่ะ ผู้ปกครองหน่อยค่ะ ไลฟ์สดไลฟ์สด ไลฟ์สดเดี๋ยวแม่น้อยใจ เดี๋ยวผู้ปกครองน้อยใจเพราะว่ากลุ่ม A ครูก็มีไลฟ์ไปบ้าง นะคะ นี่ก็อาจจะยังไม่คุ้นนะคะ วันนี้ วันนี้นั่งกันกระจายมากเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็จะเป็นคาบแรกที่เราได้ เรียนภาษาจีนนะคะ ก็เราซื้อนะคะก็ให้ เราแนะนำตัวเป็นภาษาจีนนะคะ ก็ที่เตรียมมาก็ออกไปพูดข้างหน้าห้องเลยค่ะทุกคน
อ่ะ ได้เลย เดี๋ยวครูย้ายมาตรงนี้
大家好，我是周。大家好，我是拉萨达德阳中学高三七班的罗丽妮，今年18岁。平时我喜欢看综艺节目，看电视剧。我性格比较内向、真诚、积极、乐观，有时我就想快乐了。我未来想当一名导演，或者在电视台工作。我希望能考上大连理工大学广播电视专业。谢谢。
ปรบมือ
นี่นะคะก็จะเป็นเพื่อนๆที่
今年8岁。
มาแนะนำตัวเช่นเดียวกันค่ะ
平时我喜欢打篮球，我性格比较内向，思考抽象。我未来想当一名厨师。我希望能考上陆斯大理酒店管理学院大学专业管理专业。
ตอนนี้เลิกเรียนภาษาจีนแล้วกำลังจะเดินไปเรียนคอมที่ตึกไหนแล้วนะ ตึก ถ่ายคลิปอยู่ตึกไหนแล้วนะ
ทำอะไร
326ไปเรียนคอมกัน นี่คือห้องของเรา ห้องของเราสุดยอดเลย จริง ว่าไม่อ๋อมีนี่หว่าหนูไม่มีคน สวัสดีค่ะแตงกวาสวัสดีวุ้นเส้น <laughs> ไป ถึงหน้าห้องคอมแล้ว326แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปเรียนคอมกัน
ห้องไหนวะ
เข้าก็ยังไม่เคยใช่ไหม ถึงหน้าห้องคอมแล้ว ไอที่22นั่งตามก่อน ห้องคอม แล้วก็จะเรียนคอมกัน2คาบแล้วก็ค่อยพักนะทุกคน2คาบแรกเป็นจีนแล้วก็2คาบต่อไปเป็นคอมแล้วก็จะพัก แล้วก็เรียนอะไรต่อไม่รู้ นี่นะ22 ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งคาบแต่ว่าครูปล่อย
Free time
yes
คนนี้เขายังไม่ยอมผม
ใช่ไหมหักคะแนนเขาเลย
เราก็ยังไม่ยอมค่ะ เรายอมแล้วแต่ว่ายอมไม่เก่ง
นี่นะ หลังจากนี้ก็จะเป็นคาบพักแล้วไปกินข้าว แล้วก็ต่อไปต่อจากกินข้าวคืออะไรคณิต
ปีเตอร์ป่ะหรือใคร
คณิตแล้วก็ปีเตอร์แล้วก็
ปีเตอร์
สุดท้ายภาษาไทย
ไทย
เออ คนนี้ร้าย ว่างนะคนว่าง
เตยเขาหาเรื่องคนอื่น
ฮะ
เตยเขาบอกอีเอิร์ธ
เราจะไปกินข้าวตอนนี้เลิกเรียน ยังไม่เลิกเรียนเลิกเรียนข้าวคอมเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็กำลังจะลงไปกินข้าว เพราะว่าเราซื้อขนมปังมาเราก็จะกินขนมปังอุ๊ยคนเต็มเลย อันนี้บรรยากาศในโรงอาหารนะอันนี้แพรกินร้านนี้ส่วนเรามีขนมปังแล้วก็เลยไม่ได้ทำการซื้อของ อันนี้ <laughs> ขนมปัง
ฮะ ราคาขึ้นวะ เมื่อไหร่พ่อจะปอนแดกเสร็จดีกว่าเขาถาม
ตอนเที่ยงตอนเที่ยง หมดพักแล้วเข้าต่อไป คณิตศาสตร์ เข้าต่อไปคณิตศาสตร์นะทุกคน ก็หลังจากคณิตศาสตร์เราก็จะขึ้นไปเรียน teacher ข้างบน แล้วก็สุดท้ายข้าสุดท้ายก็เป็นภาษาไทยแล้วก็กลับบ้าน ทุกคนเราเลิกเรียนแล้วนะ ติดติดติดเห็นไหมทำไมทุกคนไม่ติดกัน
นี่นะคะเป็นเงินค่าวินกลับบ้านค่ะ
เข้าวินกลับบ้านกลับบ้านแล้วนะคะ
สงสารจังเลย 一起过天桥。
一起过天桥。对了，
但是他
他不过，
他
เหมือนทัวร์จีนเลย
公共汽车，他要等公共汽车站。
啊，等在公共汽车站。ไปไป จะตกสะพานลอย กลับบ้านเร็ว เดี๋ยวถ่ายอันนี้ก็ตอนเลิกเรียนนะทุกคน
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ <laughs> กลับบ้านมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็อาบน้ำแต่งตัว อาบน้ำแต่งตัวก็อาบน้ำนะคะมาถึงบ้านแล้วก็อาบน้ำนะคะเพราะว่าเราออกไปข้างนอกใช่ไหมคะมันก็จะเป็น เชื้อ
No.
Yes เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำการอาบน้ำแล้วก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ จะมาจบคลิปวันนี้นะคะก็คือ วันนี้เนี่ยเราก็ไปเรียนวันแรกเนาะก็เลิกบ่าย 3:10นะคะ จริงๆแล้วถ้าแบ่งครึ่งแบบอย่าไปเรียนที่โรงเรียนดีกว่าเนาะเพราะว่าได้ฟังแล้วก็ได้สนทนามากกว่าค่ะทุกคนก็โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วไว้คลิปหน้าค่ะลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บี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 
แล้วก็เดี๋ยววันที่1ก็จะเป็นการเรียน แบบ ครบทุกคน
On-Site
ครบทุกคนโอเคบ๊ายบาย
ขอทุกคน